สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครู Nureen และบทเรียนคณิตศาสตร์ของเราอีกเช่นเคยค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาทำความเข้าใจอธิบายนักเรียนนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์และแบบรูปของจำนวนที่ลดลง ซึ่งในการใช้ความรู้เรื่องความสัมพันธ์และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงนะคะ เราใช้ความรู้ในเรื่องการลบที่เราเพิ่งเรียนผ่านมานี่เอง โดยครูจะขอนำบทเรียนการ์ตูนนะคะ มาให้นักเรียนดูเพื่อเพิ่มความเข้าใจของนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ เราไปดูบทเรียนกันเลยค่ะ
พี่นกเก็บเมล็ดทานตะวันได้มากมายเลยค่ะ พี่นกตั้งใจจะนำไปแจกเพื่อนๆ ตัวละ3เมล็ดค่ะ พี่นกนำเมล็ดทานตะวันไปแจกเพื่อนๆ ตัวละ3เมล็ด แจกหลายๆตัว เมล็ดทานตะวันจะค่อยๆลดลงทีละ3ถ้าตอนแรกพี่นกมีเมล็ดทานตะวันอยู่20เมล็ด เมล็ดทานตะวันก็จะลดลงดังนี้ค่ะ 20 17 14 11 8 ซึ่งจำนวนที่แสดงอยู่นี้ก็คือแบบรูปและความสัมพันธ์ของจำนวนที่ลดลงทีละ3ถ้าอย่างนั้นเรามาเขียนเป็นแบบรูปความสัมพันธ์ที่ลดลงกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากแบบรูปความสัมพันธ์ที่ลดลงทีละ3เรามาดูตัวอย่างจากจำนวนนี้กันเลยค่ะ39 36 33 30 27น้องๆเห็นไหมคะว่าจำนวนเหล่านี้มีความสัมพันธ์ที่ลดลงจาก39เป็น36มีความสัมพันธ์ลดลงเท่าไหร่นะเราลองมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะจาก39เป็น36ลดลง3จาก36เป็น33ลดลง3จาก33เป็น30ลดลง3จาก30เป็น27ลดลง3จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนค่อยๆลดลงทีละ3เท่ากันจึงสรุปได้ว่าแบบรูปมีความสัมพันธ์แบบลดลงทีละ3ค่ะต่อไปเป็นแบบรูปของจำนวน 44 40 36 32 28 จำนวนในแบบรูปนี้มีความสัมพันธ์ที่ลดลงเราลองมาดูกันค่ะว่าจาก 44 ไป 40 จะลดลงไปเท่าไหร่จาก 44 ไป 40 ลดลง 4 จาก 40 ไป 36 ลดลง 4 จาก 36 เป็น 32 ลดลง 4 จาก 32 เป็น 28 ลดลง 4 จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนค่อยๆลดลงทีละ 4 เท่ากันจึงสรุปได้ว่าแบบรูปมีความสัมพันธ์แบบลดลงทีละ 4 ค่ะ ต่อไปเป็นแบบรูปของจำนวน 655 650 645 640 635 จำนวนในแบบรูปนี้มีความสัมพันธ์ที่ลดลง จาก 655 เป็น 650 ลดลง 5 จาก 650 เป็น 645 ลดลง 5 จาก 645 เป็น 640 ลดลง 5 จาก 640 เป็น 635 ลดลง 5 จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนค่อยๆ ลดลงทีละ 5 เท่ากัน จึงสรุปได้ว่าแบบรูปมีความสัมพันธ์แบบลดลงทีละ 5 ค่ะ น้องๆ คะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันดูสิคะ ว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนนับลดทีละเท่าไหร่ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ 75 70 65 60 55 เป็นการนับลดทีละเท่าไหร่คะ น้องๆ คะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันดูสิคะ ว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนนับลดทีละเท่าไหร่ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ 63 60 57 54 51 เป็นการนับลดทีละเท่าไหร่คะ น้องๆ คะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันดูสิคะ ว่าจำนวนต่อไปนี้เป็นจำนวนนับลดทีละเท่าไหร่ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ 24 20 16 12 8 เป็นการนับลดทีละเท่าไหร่คะ ต่อไปเป็นแบบรูปของจำนวน 1,525 1,500 1,475 1,450 1,425 จำนวนในแบบรูปนี้มีความสัมพันธ์ที่ลดลง จาก 1,525 เป็น 1,500 จะลดลงไปเท่าไหร่นะ จาก 1,525 เป็น 1,500 ลดลง 25 จาก 1,500 เป็น 1,475 ลดลง 25 จาก 1,475 เป็น 1,450 ลดลง 25 จาก 1,450 เป็น 1,425 ลดลง 25 จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนค่อยๆ ลดลง และสุดท้ายเป็นแบบรูปของจำนวน 1850 1750 1700 1650 แบบรูปนี้มีความสัมพันธ์แบบลดลงค่ะ จาก 1850 เป็น 1800 ลดลง 50 จาก 1800 เป็น 1750 ลดลง 50 จาก 1750 เป็น 1700 ลดลง 50 จาก 1700 เป็น 1650 ลดลง 50 จะเห็นได้ว่าแต่ละจำนวนค่อยๆ ลดลงทีละ 50 เท่ากัน จึงสรุปได้ว่า แบบรูปมีความสัมพันธ์แบบลดลงทีละ 50 ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ดูบทเรียนการ์ตูนแล้ว นักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องของแบบรูปและความสัมพันธ์ที่ลดลงไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในแบบฝึกหัดที่ครูจะมาทำให้นักเรียนดูกันเลยค่ะ
และสำหรับตัวอย่างที่ครูจะทำให้นักเรียนดูจากหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ครูจะทำให้นักเรียนดูในหน้าที่ 54 ค่ะ 54 นะคะ คำสั่งของเราก็คือ แบบรูปของจำนวนที่ลดลงนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไปของแบบรูปที่กำหนด แล้วตอบว่าแบบรูปของจำนวนมีความสัมพันธ์แบบใดค่ะ นักเรียนก็ต้องมาดูในแต่ละข้อนะคะ ซึ่งข้อแรกของเรานะคะ ก็จะมีเป็นรูป กุ๊กไก่ใช่ไหมคะ มีเป็นรูปกุ๊กไก่ 5 ตัวด้วยกัน แล้วก็มีตัวเลขที่อยู่ในรูปไก่ของเรานะคะ ก็จะมีแค่ 3 ตัวเท่านั้น แล้วก็มีไก่ที่เว้นว่างไว้ 2 ตัวนะคะ โดยนักเรียนจะต้องหาว่าไก่ 2 ตัวนี้และจริงๆแล้วคือเลขอะไรนั่นเองค่ะ เราก็วิธีที่นักเรียนจะทำนะคะ นักเรียนก็ต้องดูก่อนว่า ตัวเลขที่ติดกัน 2 ตัวนะคะ เราก็ต้องเลือกเลขที่อยู่ติดกัน 2 ตัวนะคะ มาหาว่า เลขของเราในข้อนี้นะคะ เป็นแบบรูปที่ลดลงเท่าไหร่นั่นเอง โดยเลขที่อยู่ติดกันในข้อนี้นะคะ ก็คือ 9,523 กับ 9,472 นั่นเองค่ะ นักเรียนอยากจะทราบว่า เลข 2 เลขนี้นะคะ มีค่าลดลงมาเท่าไหร่ นักเรียนก็ต้องหาส่วนต่างของเลขนะคะ ซึ่งการหาส่วนต่างนะคะ เราหาได้จากการที่นำเลข 2 จำนวนนี้มาลบกันค่ะ เราก็เวลาที่นักเรียนจะลบนะคะ นักเรียนก็ต้องเลือกเลขที่มากกว่าวางไว้ก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็คือ 9,523 ตรงนี้มากกว่าใช่ไหมคะ เราก็นำ 9,523 ค่ะ เป็นตัวตั้งก่อน โดยนักเรียนก็สามารถทดแบบนี้ได้ในสมุดทดหรือว่ากระดาษทดของนักเรียนนั่นเองค่ะ เราก็ตั้ง 9,523 ลบกับ 9,473 นั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็มาทำการลบกันเลยค่ะ 3ลบ3ได้เท่ากับ0นะคะ2ลบ7ลบไม่ได้เราก็ต้องยืมมานะคะยืมมา1ก็กลายเป็น12 5ให้2ยืมไป1ก็เหลือ4นะคะนักเรียนก็นำ12ลบ7ค่ะ12ลบ7ของเราก็คือ5นั่นเองค่ะและต่อมานะคะ4ลบ4ก็เท่ากับ0ค่ะ9ลบ9ก็เท่ากับ0นะคะเพราะฉะนั้นในข้อนี้ของเรานะคะคำตอบนะคะก็คือ50นั่นเองนั่นแสดงว่าจากจำนวนที่1ไปจำนวนที่2นะคะส่วนต่างเท่ากับเท่าไหร่คะ50นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นจากจำนวนที่2ไปยังจำนวนที่3มันก็จะต้องลดลงไปเท่าไหร่คะนักเรียนใช่แล้วค่ะก็จะต้องลดลงไป50นั่นเองนักเรียนก็สามารถคิดได้เลยนะคะก็คือนำ
มี
9,473 นะคะลบกับ50ใช่ไหมคะเพราะว่าเลขของเราจะต้องลดลงทีละ50นักเรียนก็ต้องนำมาลบกับ50นะคะ3ลบ0เท่ากับ3ค่ะ7ลบ5เท่ากับ2นะคะตรงนี้ไม่มีตัวลบก็เขียน4แล้วก็ตรงนี้9ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคำตอบของเราก็คือ 9,423 นั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ตัวที่3แล้วนะคะเราก็มาหาตัวที่4ต่อเลยค่ะโดยตัวที่4นะคะก็คือลดลงทีละ50ใช่ไหมคะนักเรียนก็นำมาลบ50ต่อได้เลย3ลบ0นะคะก็จะได้เท่ากับ3 2ลบ5ลบไม่ได้นะคะก็ต้องยืม เป็น12นะคะอันนี้ก็เหลือ3นะคะ12ลบ5ก็เหลือ7 3ไม่มีตัวลบนะคะก็เขียน3แล้วก็9เพราะฉะนั้นตัวเลขของเรานะคะในไก่ตัวที่4ของเราก็คือ 9,373 นั่นเองค่ะเราก็ได้ คำตอบของไก่2ตัวของเราในข้อนี้นะคะตัวแรกก็คือ 9,423 และก็ตัวต่อมาก็คือ 9,373 ค่ะซึ่ง ข้อที่1ของเรานะคะด้านล่างนี้นะคะเขาก็ถามเราว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่ เป็นยังไงคะจำนวนเพิ่มขึ้นหรือลดลงเอ่ยใช่แล้วค่ะเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลง ทีละเท่าไหร่คะ นักเรียนก็เราก็หาส่วนต่างของเลขที่อยู่ติดกันตะกี้ใช่ไหมคะนักเรียนก็ได้50แล้วเราก็นำมาลบทีละ50ทีละ50เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเป็นแบบรูปลดลงทีละ50นั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหาข้อที่1ไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียนเรามาดูต่อในข้อที่2กันเลยค่ะ โดยข้อที่2นะคะนักเรียนก็จะต้องเลือกตัวเลขที่อยู่ติดกันนั่นเองค่ะเหมือนเลขนี้นะคะก็ไม่มีเลขด้านหลังเราก็หาส่วนต่างไม่ได้ใช่ไหมคะนักเรียนแต่เลขนี้ค่ะอยู่ติดกันมี2ตัวนี้เราก็สามารถนำเลขที่1ไปลบกับเลข ที่อยู่ตัวต่อไปได้เลยนะคะ เราก็จะรู้ว่าส่วนต่างอันนี้มีค่าเท่าไหร่นั่นเองค่ะ นักเรียนก็นำ 16,893 ลบกับ 16,890 ได้เลยค่ะ เมื่อลบกันนะคะ นักเรียนก็จะได้ 3 ลบ 0 ก็เท่ากับ 3 ใช่ไหมคะ อันนี้ลบกันก็เหลือ 0 หมดเลยด้านหน้า เพราะฉะนั้นส่วนต่างของข้อนี้ก็คือลดลงทีละเท่าไหร่นั่นเองคะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็คือลดลงทีละ 3 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการที่นักเรียนจะรู้ว่าตัวที่ 2 คือเลขอะไร นักเรียนก็จะต้องนำตัวนี้นะคะไปลบกับ 3 นั่นเอง นักเรียนก็จะรู้คำตอบค่ะ เรามาคิดกันด้านล่างเลยนะคะ ก็จะได้
16,902 นะคะ มาลบกับ 3 ส่วนต่างที่เราได้เมื่อกี้นะคะ จากนั้นค่ะก็ทำการลบเลยค่ะ 2 ลบ 3 ลบไม่ได้นะคะ ก็ต้องไปยืม 0 มา 1 ก็กลายเป็น 12 0 ไม่มีให้ยืมนะคะ ก็ต้องไปยืม 9 มา 9 ก็จะเหลือ 8 0 ก็เป็น 10 ให้ 2 ยืมไป 1 ก็จะเหลือ 9 นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ทำการลบนะคะ 12 ลบ 3 ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 9 9 ไม่มีให้ลบนะคะ ก็เขียนได้เลยค่ะ 9 แล้วก็ 8 แล้วก็ 6 ก็ 1 นะคะ คำตอบของจำนวนที่ 2 ในไก่นะคะ เราก็จะได้ก็คือ 16,899 นั่นเองค่ะ และตัวต่อมาค่ะ เราอยากจะรู้ว่าไก่ตัวที่ 3 เป็นจำนวนอะไร เราก็นำมาลบกับ 3 เหมือนเคยค่ะ ก็คือตั้ง 16,899 ลบกับ 3 นะคะ 9 ลบ 3 ก็จะได้เท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ แล้วก็ 9 ไม่มีตัวให้ลบนะคะ ก็เขียนได้เลย 8 6 1 เขียนได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะได้แล้วค่ะ คำตอบก็คือ 16,896 ที่ไก่ตัวที่ 3 ของเรานั่นเองค่ะ จากที่เราคิดมานะคะ เราได้ส่วนต่างก็คือจำนวนนี้ค่ะ มันจะลดลงทีละ 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้นด้านล่างนะคะ เราก็เลยเขียนได้เลยค่ะว่า เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 3 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ครูทำให้นักเรียนดูแล้วไม่ยากใช่ไหมคะ ครูทำให้นักเรียนดู 2 ข้อนะคะ โดยข้อที่เหลือให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองในแบบฝึกหัดหน้าที่ 54 ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูตัวอย่างที่ครูทำในแบบฝึกหัดของนักเรียนแล้ว นักเรียนมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นไหมคะ หลังจากจบคลิปนี้อย่าลืมทบทวนความรู้ของตัวเองด้วยการทำแบบฝึกหัดนะคะ และครูขอจบการสอนของเราในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ